สำบายดีพี่น้องปองไปอ้ายสายยิงก้าวทักทายสบายดีพี่น้องไปทางฝั่งซ้ายสปปลาวพี่น้องทางโซนยุโรปและกับพี่น้องประเทศไทยบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ตะดุยละพาพี่น้องมาเบิ่ง วิธีการอนุบาลห้างต่อที่ห้างต่อมีปัญหาหรือว่าเวลาเฮาไปอัด ห้างต่อแตะห้างต่อไอ้ลุ แต่ว่าห้างนี้ที่ไปอัดนั้นตะดุยไม่ได้ไปนำเพราะว่า ไม่สามารถที่จะขึ้นไป เอ็ดคลิปเพื่อพี่น้องเบิ่งได้เพราะมันอยู่ในหลังคาเฮือนอยู่ในฟ้านะพี่น้องบ้านที่นี้เวลาไปตัดเอาหางโตนะ มันได้ใส่คนแค่คนเดียว ก็เลยไม่ได้เงินไปเอ็ดคลิปแล้วก็ไม่ได้เอ็ดคลิปมาให้พี่น้องเบิ่งแต่เรามาอัปเดตว่า ห้างโตที่มีปัญหาแล้วก็ห้างโตแตะห้างโต ว่าง่ายก็ห้างโตแตะหั่นแหละแล้วก็ห้างยังมีใหญ่ไปเลยเฮาละมาอนุอนุบาลซะก่อน อ่ามาเบิ่งว่าเฮาอนุบาลในเรือพี่น้องไปพี่น้องตะดุยพาไปเบิ่งเลย อันนี้ก็คือไอ้สภาพห้างต่อที่เฮาได้ไปอัดมาเนาะพี่น้องเนาะ ไปอัดมาแล้วแต่ว่าบ่มีควันเพราะว่าห้างต่อห้างนี้จับอยู่ในเพดาน เนาะพี่น้องต้องได้ใส่วิธีการห้อยลวด วิธีการห้อยลวดก็คือแท่งลวดลวดมัดเหล็กลวดดำทะลุ
อืมคือแล้วแม้มันบินเฮาบินออกอยู่
อ่าขึ้นไปจากก้นห้างจากก้นทานแรกขึ้นไปเนาะทะลุแล้วก็เอา วิธีการอัดก็คือเอาถุงไปประกบแล้วก็ซัวเอาเลยพี่น้อง
อืม
อ่าก็ต้องใช้ความชำนาญพอสมควรนี่ก็คือสภาพหังต่อเนาะได้อัดอัดมาไว้ได้อนุบาลได้สองมือเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเขาก็เริ่ม อ่าเริ่มไอ้บินเฮาบินอ้อเนาะเฮาก็เปิดปะถุงไว้พี่น้องเอ้ย อ่าปีก่อนปีกายปีก้อนหั่นว่าสันทอเนาะก็มีห้างหนึ่งแต่ว่าอันนั้นเรือแต่ทานพี่น้องเอ้ยก็อนุบาลแบบนี้แล้วก็เอาถุง เอาถุงอนุบาลแบบนี้แล้วก็ไอ้ห้อยลวดไว้ก็ใหญ่ได้พี่น้องเอ้ย อันนี้คือเทคนิคเนาะพี่น้องเนาะเทคนิค นายพรานต่อหลายๆคนที่เพิ่นไปอาร์ตต่อเก็บหางต่อเพิ่นละรู้วิธีเนาะพี่น้องเนาะแต่ก็ระมัดระวังเด้อพี่น้องเด้อเด็กน้อยอย่าพากันเอ็ดเด้อพี่น้องเด้อต้องเป็นผู้ที่มีความชำนาญทางด้านอ่า หางต่อเท่านั้นเนาะพี่น้องแล้วก็เจอกาจักน้อยว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> นี่นี่แม้เขาบินเฮาบินอ้อเนาะแต่ก็มีด่างตะข่ายเพื่อที่จะป้องกันยาน อ่ายานยานเผลอว่ายานไอ้เป็ดยานไก่มาบินตามเนาะพี่น้องเนาะ เอาล่ะพี่น้องแม่เขาเริ่มบินเข้ามาเนาะพี่น้องตะลุยกับพาพาพี่น้องมาเบิ่งเนาะแม่เริ่มบินเข้ามานี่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 อ่าดูอันนี้คือดูข้างหลังนะครับเนาะเอานี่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 เดี๋ยวนี่นี่ข้างหลังหยุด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 พี่น้อง <laughs> แม่ลูมออกมาเป็นสิบพี่น้องโอ้เราตกใจสงสัยสงสัยตกใจโอ้โทษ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 ดีนะแต่ดูเปิดฝาไว้เนาะโอ้โหงานเฮาพี่น้องเกือบพี่น้องเลยเกือบเกือบเกือบบ้าแต่โทเฮาไปจักสีเข็มนั่นสิยังได้ไปนอนโรงพยาบาลอยู่เนาะพี่น้องนะอันนี้คืออันตรายเนาะพี่น้องเนาะอันตรายนะพี่ๆเพื่อนๆเนาะ เอาละพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ตะลุยกะ อ่าเว้ามากกะยาวมาพอสมมาพาควรเนาะก็พาพี่น้องมาเบิ่งเนาะก็ รู้สึกว่า <laughs> เสียงพอสมควรเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะเอาล่ะพี่น้องเอ้ย ยาวมาพอสมาพาควรแล้วขออนุญาตบาดคำเนาะ จบคลิปลงซ้ำนี้ก่อนจบก็ขอเฮอไอ้สยิงคู่คนเนาะอายุดีมีแห้งกินข้าวแซ่บนอนหลับความเจ็บมีได้ความใครมีมีคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองหาเงินได้มันๆพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งหู้โกงๆอยู่เขาก็เริ่มกัดเริ่มไอ้เริ่มเสริมเริ่มสร้างเลยล่ะพี่น้องเอ้ย กะนี่แหละพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้อ่ะบ๊ายบายครับผมพอกันใหม่คลิปหน้าแล้วตาดุยยังละมาอัปเดตให้เบิ่งว่าอ่าเขาใหญ่ ไหวบ่เขาหุ่มแน่เลยบ่เนาะพี่น้องเนาะเอาละพี่น้องผมบ๊ายบายครับผมขอบคุณครับ